สถานการณ์การผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาพรวมในพื้นที่สสทสองแหล่งผลิตสำคัญอยู่ที่จังหวัดตากและน่านคิดเป็นร้อยละหกสิบมีเนื้อที่เพาะปลูก หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ล้านไร่เนื้อที่เก็บเกี่ยว หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านไร่ผลผลิต หนึ่งจุดสามสอง ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละ สองจุดสามแปด หนึ่งจุดหกสาม และ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เนื่องจากข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่นหนึ่งที่มีสัดส่วนปลูกมากกว่าเกษตรกรปลูกทดแทนในพื้นที่มันสำปะหลังที่ได้รับความเสียหายจากภัยแล้งไม่สามารถหาท่อนพันธุ์ปลูกซ่อมได้และพื้นที่ปลูกข้าวนาปีบางส่วนในจังหวัดแพร่ขณะที่ผลผลิตต่อไร่เฉลี่ย หกร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัม ลดลงจากปีที่ผ่านมาร้อยละ สองจุดห้าสาม เนื่องจากปริมาณน้ำฝนไม่เพียงพอประสบภาวะภัยแล้งฝนทิ้งช่วงจึงทำให้ต้นข้าวโพดเจริญเติบโตไม่เต็มที่ฝักเล็กและเมล็ดลีบ การเก็บเกี่ยวผลผลิตเกษตรกรจะเก็บเกี่ยวช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมากที่สุดช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง โดยผลผลิตส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบห้า จำหน่ายให้พ่อค้ารวบรวมรองลงมาคือสถาบันเกษตรกรร้อยละ สิบสามส่วนที่เหลืออีกร้อยละสองขายให้ไซโลและเกษตรกรนำไปเลี้ยงโคด้านราคาที่เกษตรกรขายได้ณความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ณ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฉลี่ยกิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วร้อยละ สี่จุดแปดหก เนื่องจากปริมาณผลผลิตยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ในประเทศปัญหาอุปสรรคได้แก่ช่วงผลผลิตออกมากมีความชื้นสูงทำให้ราคาที่เกษตรกรขายได้ปรับตัวลดลงปัจจัยการผลิตมีราคาแพงส่งผลให้ต้นทุนสูงและการปลูกในพื้นที่ป่าเป็นข้อจำกัดทางการค้าสำหรับข้อเสนอแนะควรส่งเสริมลดต้นทุนการผลิตโดยใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินและช่วงเวลาที่เหมาะสมการใช้เครื่องจักรกลทดแทนแรงงานการใช้พันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่และสภาพภูมิอากาศรวมทั้งส่งเสริมการปลูกข้าวโพดหลังนาเพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดและเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด วงเงิน หกสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทได้แก่ หนึ่ง โครงการชดเชยดอกเบี้ยในการเก็บสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยสนับสนุนดอกเบี้ยแก่ผู้ประกอบการรับซื้อและหรือใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์เพื่อเก็บสต็อกในรูปแบบชนิดเมล็ดเป็นระยะเวลา หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันเป้าหมาย สองแสน ตัน โดยชดเชยดอกเบี้ยแก่ผู้เข้าร่วมโครงการอัตราร้อยละ สี่ ต่อปีระยะเวลารับซื้อพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาเก็บสต็อกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสระร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรวงเงิน สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะสนับสนุนสินเชื่อแก่สถาบันเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และหรือใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์โดยมีเป้าหมายวงเงินกู้ หนึ่งพัน ล้านบาทผลผลิต หนึ่งแสน ตัน ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรคิดดอกเบี้ยเงินกู้ตามโครงการในอัตราร้อยละ สี่จุดแปดห้า ต่อปี สถาบันเกษตรกรรับภาระร้อยละ หนึ่ง ต่อปี และรัฐบาลสนับสนุนแก่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรร้อยละ สามจุดแปดห้า ต่อปี เป็นระยะเวลาไม่เกิน สิบสอง เดือนระยะเวลาจ่ายสินเชื่อ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด